ครับก็จะพาท่านนะครับชมบรรยากาศ การทำโรงทานนะครับ งานบุญกฐิน วัดนาตังของเรานะครับ ดูว่า จะอลังการแค่ไหนนะครับ อ่าเริ่มจาก เจ้าแรกเลยนะครับ
รอกฐินยังไม่ตั้งของขึ้นนะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็
ไม่อันนี้อันนี้ถ่ายโรงทานไหมครับ
ครับผม
อันนี้อันนี้ถ่ายเจ้าภาพเจ้าถ่ายเจ้าภาพโรงทาน
สวัสดี ในเอาเยตาเกียรตินอ เป็นเจ้าพระบาท แต่จูบจุ่มเบีย ตัว บานเป็นโอกาสบานวรูบอนรุมกุศลตเอง เราก็พอ โปรดใจ ในเอาเยตาตัวรูรู้นะบัตรบานโมโรงทาน เราก็เรียนธุระ
เจ้าภาพสวยมากนะครับ เจ้านี้ สวยทุกคนเลยนะครับ
ก็ รับเรียน ในคณะกรรมการอาคม
นี่ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
วางไว้
ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น
เอ ทว่า แกโมก็ ประตูหนอ ปูนรอกแรงเคยกู กูเป็นกูธรรมดาแต่ถ่ายโต้แต่วันนี้แต่วันเองเรา
อยู่ในกล้องแล้ว
เราแต่บ้านเราอยู่ ใหญ่มีก็มีใจของเราแต่เราจุยก็ ถอดรูดมา ถอดรูดหัวเจียก็สุดๆบกกันเลย ตัวทางกันก็เงินก็เป็นการเทตี จะเป็นสรบมันก็ลืมเรื่องเลงเฮเลงโตเลห้องตลอดบ๊อบ แต่บานโตจะเป็นสรบ สรบตาตั้งเรียนโตเมไทย สงสัยครับเรียนมาตรงนอก แต่เคยผ่านทางโมมาทาง
ถ่ายถ่ายรูป
ถามมาโจรภาษา แต่มาก็ต้องเรียนการเทศ โต บอกแกอันนี้แต่ตรงมาทางโลกแต่
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขายดีมากเลยช่องไหนคะ
คนทำอ้อยคนทำอ้อย
คนทำอ้อยเหรอคะ
ครับ
ขอให้ได้แสนซับเร็วๆนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นอาจารย์นะครับจากโรงเรียนนาตังกระแบกนะครับวันนี้ก็มาเป็น ครับมาร่วมทำนะฮะโรงทานนะครับ นี่เป็นส่วนของขนมจีนนะครับ
ยังไม่หมดค่ะ ยังมีค่ะ ทำมาลูกมา
เออมาเลย อ๋อก็มึง
ถ่ายตรงนี้นานๆหน่อยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุง
อันนี้ก็มา อันนี้เป็นร้านนาดีลาบเป็ดนะครับวันนี้มาจาก
แจกหมดแล้วค่ะเลยแต่
อำเภอเมืองนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่ค้าสวยมากนะครับ
อ่ะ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 
ผมมีของชำร่วยด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับร้านนี้ สนอมรัก สนอมรัก สังเกตว่าของบางเจ้านี่ เริ่มหมดแล้วนะครับของบางเจ้าก็ ยังยังยังเหลืออยู่เยอะนะครับ
เป็นความ ใจ เราตา เราเป็นเจตนา โรงเรียน การจับจอง
ผมเจ้านี้ก็
ก็
เหลือแต่น้ำแล้วนะครับ
ผ้าป่า ทางด้าน
นี่คุณแม่พุ่มตั้มทองนะครับและลูกหลานนะครับ
ค่ะ
อันนี้มีกระเพาะปลา
ค่ะ
เจ้านี้ก็แม่ค้าก็น่ารักนะครับ สวยนะครับ
แม่ค้าน่ารักตะมุตะมิบอก
คนบริการก็
โอ้คนบริการเต็มจอเลย
อ้วน อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเต็มจอโทรศัพท์เลยนะครับ
จอเลย ไปส้มตำทางโน้น
ฝั่งนี้เป็นอู่พีรพลสวิทนะครับนี่รับซ่อมแอร์นะครับ วันนี้ก็มา ลอดช่องนะครับลอดช่อง
ค่ะ
นี่แม่ค้าหน้าหวานนะครับสวยงาม
ของ ชุมชนวัดทาง
โทษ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 
นะครับก็ มีศรัทธาศรัทธาสาธุชนนะครับที่ได้จอง เป็นเจ้าภาพกองบริวาร จำนวน
คุณแม่สมพรนี่หน้ามันหมดแล้วนะครับคุณแม่สมพร
สี่ร้อย แปดกองด้วยกัน นะซึ่งก็เป็น เลขที่มงคล
ตอนนี้ก็
เลขที่สวย เลขที่ยิ่งใหญ่ นะครับซึ่ง ทางด้าน วัดของเรา นะครับก็ กำลัง
อันนี้มาจาก
ทำการในการที่จะได้ซ่อมแซม
กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้เหลือแต่โต๊ะเปล่าแล้วนะครับเพราะว่า
สร้าง ทางด้าน
หมดเกลี้ยง
หลังนี้นะครับที่ได้ปลูกสร้างมานานหลายสิบปีนะครับก็มีการ
อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ
ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับมานี้นะครับก็ได้โอกาสดี
อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ
จากอานิสงส์ของงานกฐิน ซึ่งปีนี้ได้รับ
อันนี้ก็หมดแล้วนะครับคุณ
ความอนุเคราะห์นะครับจากท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับได้ทำจุนพระพุทธศาสนา
คุณแม่จันดีนะ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ
โดยคุณสม
สวัสดีครับ
โดยคุณสุรโชติ คุณพฤหัสตาม
มัวแต่ไปถ่ายก็แห่อยู่
นะครับท่านได้ภาวนา เป็นเจ้าภาพผ้ากฐิน
บาท นังรุยเฮ้ยนังดอลเฮ้ย
และก็ได้สมทบบริวารกฐิน นั่นก็คือทางด้านจตุปัจจัยเพื่อที่จะได้นำมา ในการซ่อมแซมนะครับโครงหลังคาของ ศาลาหลังใหญ่แห่งนี้นะครับจำนวน จตุปัจจัยก็หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับนี่ก็คือทางด้าน
เจ้านี้ยังเหลือเยอะนะครับเป็น ส้มตำผัดหมี่นะครับ
ท่าน คุณ
แม่ค้าก็
สุรโชติคุณพฤหัสตามเจริญนะครับที่ได้
น่ารักทั้งนั้นเลยครับ
ร่วม ภาวนาเป็นเจ้าภาพผ้ากฐินพร้อมกับร่วมบริจาคทางด้าน บริวารกฐินนะครับเพื่อที่จะได้สมทบในการจัดสร้างในการซ่อมนะครับของศาลาการเปรียญหลังนี้นะครับตลอดจน
เป็นขนมจีนนะครับ
มีคุณพ่อคุณแม่นะครับแจ้งความประสงค์แจ้งเจตจำนง
เจ๊แหม่มนะครับเป็นเจ้าภาพ
นะครับร่วมเป็น
ขนมจีน ครับน้ำยากะทินะครับ
เจ้าภาพ กองบริวารกฐิน
คน
นะตอนนี้ก็
นี่ก็ทีมงานนะครับ
มีการจับจองจำนวน สี่ร้อยสิบแปด กองด้วยกัน นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ มีพิธีการการสู่ขวัญ การ ผูกข้อต่อแขนนะครับ
แม่แอนเพิ่งม
ท่านทั้งหลายที่มาร่วมงานก็
ี
สุขาฟ้าคับฟื้นฟ้าฝน นะครับเพื่อที่เราท่านทั้งหลายก็มีโอกาส ได้ นำผ้ากฐินที่เราได้ตั้งจิตตั้งใจ แม้ว่าจะเป็นกองบริวารก็ตามแต่
อันนี้เสียปัญญาขาวเครือนะครับ
แต่ด้วยอานิสงส์นะครับของแรงทานเช่น
เสียปัญญาวันนี้มาในรูปแบบคอหมูย่างนะครับกำลังย่างอยู่นะครับควันขโมงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ทางด้านจินบาทนะครับอานิสงส์ที่เราตั้งจิตตั้งใจ
นี่เป็นเจ้าภาพนะครับโรงทานคอหมูย่างนะครับ
นะครับเรา ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันก็
เอฟซีมากครับนี่เสียปัญญา
จะได้น้อมส่งให้ท่านประสบต่อความสุขความเจริญ เราก็คือก็ได้นำผ้ากฐินกลับไปที่บ้าน
ตัวนี้ก็หมดแล้วนะครับ
คงจะ ดีกันทุกท่านทุกคน
ผลไม้ก็หมดแล้วนะครับ
นะครับเมื่อ กำหนดการตามเวลานะครับที่ได้มีกำหนดการนะครับในวันนี้ก็
นี่จะเป็นยำนะครับยำ
นะครับในช่วงการ แห่ทางด้านผ้ากฐินพร้อมทั้งบริวารกฐินเพื่อ เป็นการประกาศนะครับให้กับได้รับทราบรับรู้ว่า นะครับวัด
นี่ก็จะเป็นโซนยำนะครับ
ที่ลาน ของเราในวันนี้
นี่นะครับเจ๊
ทางการก็ที่ได้เข้าสู่
อร่อยมาก
นะครับโดยวันนี้
การันตีว่าอร่อยนะครับ
ท่านสมพงษ์อิสระ
นี่ครับนี่เอาลูกหลานคนนี้
เทศบาลหัวเมืองนรินทร์นะครับท่านได้ ร่วม
ฝั่งนี้ครับก็หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ
นะครับท่านมาด้วยตัว
นี่ก็ ร้อยตำรวจเอกครับพินิจนำพูนนะครับ เป็นเจ้าภาพโรงทานชุดนี้ก็ วันนี้ก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับหมดเกลี้ยงนะครับ นี่ก็ขนมครับชุดใหญ่นี่
นะครับวันนี้
โดยคุณพ่อไพบูลย์แม่สมยงนามพูนนะครับ
นะครับ
นี่ครับเจ้าภาพโรงทานนะครับ
ภารกิจหลาย
ขอให้อายุวันนะสุขะพละนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลย
ในการ
นี่ก็เป็นส้มตำนะครับรสแซ่บ
ข้าวซอยยากำลังฟัง
นี่แม่ค้าของเรานะครับ
ใจบุญได้
อันนี้ไม่ทราบป้ายไปไหนไม่ทราบนะครับ
ก็คือในการ มาร่วมอนุโมทนาวันนี้ธรรมดาท่านไม่ว่างนะครับท่านไม่ว่าง
นี่เป็นส้มตำรสเด็ด
เพราะว่าท่านติดภารกิจในการทอดกฐินจำนวน
นี่ก็เป็นพ่อตาแม่มโนจิตสู้ศึกนะครับ
หลายที่ด้วยกัน แต่เนื่องจาก ชุมชนวัดที่ลาน
เป็นข้าวเหนียวส้มตำนู่นเป็นข้าวเหนียว
ท่านให้การ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ
ให้การช่วยเหลือให้การอุปถัมภ์มาโดยตลอด
อันนี้ไว้รองรับรถแห่นะครับ
ว่า
ถ้ารถแห่มาก็
ยึดภาระหน้าที่ นะครับบางอย่างไม่สำคัญนะครับก็ จะมุ่งหน้ามุ่งตรงมาสู่ บริเวณชุมชนวัดที่ลาน
ลอดช่องนี่ขายดีมากครับลอดช่อง
คุณพ่อคุณแม่นะครับในลำดับต่อไป เอา ครับ ท่าน ได้ จอง ท่านจองบริวาร